สำเนียงการพูดของเราอะค่ะ สำเนียงการพูดของเราเนี่ยเราเป็นคนพูดเหน่อเนาะเพราะฉะนั้นเวลาเราร้องอะค่ะมันก็จะมีกลิ่นไอของความเหน่อมันก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่แบบ ภาคอื่นเขาไม่มี เท่าที่เห็นนะคะก็คือเรื่องของความ ปราดเปรียวความคล่องตัวแล้วก็เรื่องของ บทกลอนต่างๆอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะมีความ เขาเรียกว่าอะไรอย่างเพลงทางภาค ถ้ายังเป็นเพลงชอยเหนือนะคะเขาก็จะมีความหวานลึกซึ้งล้ำลึกแต่ถ้าเปรียบเอกบุคลิกของเพลงพื้นบ้านสุพรรณ ถ้าเปรียบเป็นผู้ชายก็จะเป็นผู้ชายลักษณะผู้ชายกระล่อนน่ารักถ้าเปรียบเป็นผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิง เปรี้ยวซ่อนซ่าแบบก็ไม่เปรี้ยวซะทีเดียวก็คือน่าจะเรียกว่าอยู่เป็นเรื่องของความ บุคลิกที่ดูสดใสปราดเปรียวค่ะ เป็นบุคลิกของแบบศิลปินที่เน้นความสนุกอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าอย่างของภาคอื่นภาคเหนือเขาก็จะหวานภาคใต้เขาก็จะ แบบขึงขังจริงจังอะไรเงี้ยค่ะของเราก็จะเป็นแนวแบบน่ารักน่ารักสนุกค่ะ